พี่ดำยกอันนี้ออกก่อน อ่ะเอาตั้งเลย
ตั้งเลยใช่ไหม
อ่ะฟิล์มปะ อ่ะไป วาง
ระวังรวมกันนะวางแยกกัน
เดี๋ยวลงกันใช่ไหม
ไปนี่ถูกไหมเจ๊
ไหนอะEURO PANT เหมือนกันแต่เป็นตู้ดูไบ กระสอบที่2ตู้ดูไบนะคะมาต่อกันเลยค่ะพี่ขาจัดราคาโปรโมชั่นหนักๆกันอีกเช่นเดิมนะคะกระสอบที่2ตู้ดูไบ นะจัดราคาพิเศษกันอีกเช่นเดิมค่ะ รีวิวส่งฟรีนะคะรีวิวส่งฟรีกระสอบที่2นะคะรีวิวส่งฟรีนะคะใครรับพิมพ์รับ2จ้ะใครรับพิมพ์รับ2จ้ะกาแฟขอกาแฟหน่อยได้ไหมอยู่ข้างในอ่ะ กระสอบที่2จ้ะ กระสอบที่2ค่ะพี่หมีเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาด้วยของบัว พี่ออยเปิดแชทลูกค้าหน่อยนะ เปิดแชทใน inbox หน่อยนะ กระสอบที่2นะคะกระสอบที่2ใครรับกระสอบที่2พิมพ์รับส่งฟรีจ้ะมาต่อกันเลยค่ะ EURO PANT เหมือนเดิมค่ะพี่ EURO PANT เหมือนเดิมแต่ตัวนี้จะเป็นงานจากทางดูไบค่ะพี่ค่ะนะตัวนี้จะเป็นงานจากทางดูไบค่ะตัดได้เลยค่ะ ใครรับสอบนี้พิมพ์รับ2นะจ๊ะใครรับสอบนี้พิมพ์รับ2นะจ๊ะ เดี๋ยวล่วงนะ
ยังเงียบ เงียบว่ะ
เป็นไง
แล้วเราก็พลาด
ซ้อนบนก็ได้นะ ฟิล์มพี่ปูขอไปหน่อย กระสอบที่2นะคะ EURO PANT เหมือนกันเลยค่ะพี่หาป้าย72เหมือนกันต่างกันแค่ ตู้นี้เป็นงานจากทางดูไบนะคะงานจากทางดูไบ ใครรับพิมพ์รับสองจ้ะ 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 รีบเพิ่มค่าบริการกระสอบละ300 บาทค่ะ ส่งฟรีเฉพาะกระสอบที่เปิดรีวิวลูกนี้นะคะ กระสอบลูกใหม่ไม่รวมส่งนะพี่นะ ส่งฟรีเฉพาะกระสอบที่เปิดรีวิวลูกนี้นะคะพี่ ใครรับลูกนี้พิมพ์รับสองค่ะ ใครอยากได้สอบใหม่รายการนี้แคปหน้าจอทักแจ้งแอดมินนะคะ ใครอยากได้สอบใหม่รายการนี้แคปหน้าจอทักแจ้งแอดมินนะคะ
ใช่ของดูไบ
ยูโรเหมือนกันแต่เป็นตู้ดูไบค่ะ ใครอยากได้สอบใหม่ราย จัดราคาโปรโมชั่นเช่นเดิมนะคะปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะกระสอบที่สองนะคะกระสอบที่สองนะพี่นะ กระสอบที่สองนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกระสอบที่สองกันค่ะตัวแรกอะไรเนี่ย ผ้าดิบเนาะ เอว32ยาว32พี่เห็นชัดไหม เห็นชัดไหมพี่ กระสอบที่สองนะคะตัวนี้กระสอบที่สองนะ60 PCS เหมือนกันค่ะประมาณ60ตัวนะคะแต่ตัวนี้คนละที่มากันแค่นั้นเองค่ะ ตัวนี้เป็นงานที่อัดกระสอบคัดแยกจากทางดูไบนะคะ มา นั่น Superdry โอ้ย สุดแล้วนะ เป็นไงล่ะ Superdry พี่จ๋า คือ Superdry นี่นะมันเป็นแบบโคตรโคตรแบบโคตร Japan อะคือแบบว่าเป็น the best เป็นแบบ คือเป็นthe best อะแบบว่า ไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่ต้องจัด Superdry อะไรประมาณนี้นะคะนี่พี่ สุดยอดค่ะ อ่ะบอกพี่ดำหน่อยดิพี่ดำไปไหนละ
ที่แบบข้างหลัง
เหรอมาไอกองนั้นอะ ใช่ใช่ อ่ะ Superdry กระสอบที่สองค่ะรับพิมพ์รับสองค่ะ The Denim ค่ะพี่หา The Denim นะคะ เดนิมค่ะ เป็นกึ่งกึ่งแนว biker นะคะกึ่งกึ่งแนว biker นะ ต่างกันแค่แหล่งที่มานะโปโลจ้ะพี่จ๋าโปโลค่ะโปโล Ralph Lauren โปโลนะคะใครรับสอบที่2พิมพ์รับ2 H&M ค่ะพี่ H&M ค่ะงานกระดุมนะตัวนี้งานกระดุมนะคะงานกระดุมค่ะ H&M ค่ะ H&M ค่ะงานกระดุมค่ะ เอาไป กระสอบ60 PCS เหมือนกันนะคะประมาณ60ตัวนะพี่นะ60 PCS เหมือนกันเลยค่ะ ดูงานสิพี่โอ้นะ ตัวนี้ก็งานกระดุมนะเอว32ยาว32นะคะพี่หา32ยาว32นะ เป็นไงล่ะผ้าโคตรสวยเลยอ่ะผ้าโคตรสวยเลย ใช่ไซส์สวยมากเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นพรีเมียมเดนิมอีกแล้วนะคะเอว32ค่ะ slim ก็ขากระบอกเล็กนะคะพี่ขา slim นะคะขากระบอกเล็กนะ โอ้โหต่อไปนะคะเป็นไงเป็นไงดูแต่ละตัวนะคะป้ายแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยพี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะ ทำแบบแนวปะมาเดิมๆอ่ะพี่โคตรสวยเลยอ่ะดูดิเนี่ยดูดิ ทำมาเดิมๆอ่ะสวยมากเลยอ่ะ เอวแบบ34ยาว32เงี้ยโอ้โห นะคะแจมแจมแจมใครรับสอบนี้พิมพ์รับ2จ้า ตัวนี้พรีเมียมเดนิมอีกแล้วค่ะพี่หาพรีเมียมเดนิมอีกแล้วนะคะพรีเมียมเดนิมอีกแล้วค่ะ ต่อครับโอ๊ยตัวนี้ผ้าโคตรเท่อะ เป็นกึ่งกึ่ง cargo ไหม แต่ก็ไม่เชิงนะ โทรศัพท์พี่ปุ้ยอยู่ไหนละ อย่างเท่เลยนะคะเท่มากเลยค่ะพี่หาเท่มากค่ะ ดูด้านหลังดิพี่อุ้ยขอโทษค่ะ นี่เป็นไง ที่สุดที่สุดที่สุด อ่ะ H&M อีกแล้วค่ะพี่หา H&M อีกแล้วนะคะ H&M ค่ะ เดนิม H&M ค่ะพี่ขากระบอกเล็กนะคะไซส์คือสวยเนาะไซส์สวยไซส์สวยมากเลย ไซส์ดีมากค่ะ ต่อไปอะไรอ่ะ ยี่ห้ออะไรแล้ววะตัวเนี้ยเขาอ่านว่าอะไรเนี่ยนึกไม่ออกสักทีนึงเนี่ยตลอดเลยนะคะ ขากระบอกเล็กค่ะขากระบอกเล็ก ขากระบอกเล็กทำสไตล์ขาดเดิมๆนะคะแนวแฟชั่นขาดเดิมๆพี่ขาดเดิมๆนะคะ สุดๆสุดๆ เนี่ยคืองานป้ายงานแบรนด์ทั้งหมดเลยนะคะบางแบรนด์เราอาจจะไม่รู้จักก็เป็นถือว่าเป็นปกติค่ะเพราะว่าบางแบรนด์ก็ดังทางบ้านเขาอะไรเงี้ยเนาะแต่เราดูผ้าดูทรงกันเป็นหลักค่ะพี่ดูผ้าดูทรงเป็นหลักนะคะ ว่างานเนี่ย ผ้าประมาณไหนทรงประมาณไหนอะไรเงี้ยเนาะอ่ะ Zara จะพี่จ๋า Zara นะคะ Zara ค่ะ ไซส์สวยค่ะเดฟเดฟจ้ะพี่ไซส์สวยค่ะเดฟเดฟ Pull and Bear ค่ะพี่ค่ะ Pull and Bear ค่ะลายหินขัดขาเดฟผ้ายืดค่ะโอ้ยแบรนด์เยอะนะแบรนด์เยอะนะไม่แพ้กันนะไม่แพ้ตู้เมกานะคะไม่แพ้ตู้เมกานะ แบรนด์เยอะนะอ้าว H&M อีกแล้วค่ะพี่ค่ะ H&M อีกแล้วนะคะขาเดฟเดฟค่ะขาเดฟเดฟนะคะ H&M ค่ะขาเดฟเดฟเลยพี่ขาเดฟเดฟเลยนะคะ H&M ค่ะ นี่งานจากทางดูไบโรงงานคัดแยกดูไบก็ใช่ย่อยนะคะใช่ย่อยนะ ดูนะคะแบรนด์ดีงานสวยเลยจ้ะเป็นไงแบรนด์ดีงานสวยนะคะ งานกระดุมนะงานกระดุมขาเดฟนะคะขาเดฟงานกระดุมนะ ได้ทรงนะได้ทรงได้ทรง โอ้ย CK ค่ะพี่ Calvin Klein ป้ายหนังค่ะโคตรเดฟเลยกระสอบ CK ตอนนี้ประมาณ 17,000 18,000 ค่ะกระสอบ80ตัว CK ตอนนี้ประมาณ 17,000 18,000 พี่กระสอบ80ตัวนะ เนี่ย CK เฮ้ยได้แบรนด์ดีนะเนี่ย เอา H&M ค่ะพี่ค่ะ H&M มาอีกแล้วจ้ะ H&M จ้ะ ผ้าสะอาดนะคะผ้าสะอาดนะคะ ผ้าสะอาดงานถือว่าโอเคมากเลยค่ะ ไซส์ดีนะไซส์ดีดูดิขาเดฟเดฟอ่ะพี่ขาเดฟเดฟนะคะขาเดฟเดฟ ขาเดฟเดฟผ้ายืดยืดอ่ะ เรียกอย่างเดียวก็สวยแล้วค่ะพี่ค่ะ H&M อีกแล้วค่ะ เดนิม H&M ค่ะงานใหม่ๆเลยค่ะ งานใหม่ๆเลย เนี่ยอู้ยดูดิ งานสวยมากเลยพี่ตูดเป้าเต็มค่ะตูดเป้าเต็มนะ ลูกค้าหลายท่านก็เล่นงานตัวนี้อยู่นะคะเดนิมโฮลิกค่ะตัวนี้จะเป็นแบรนด์ดังของทางเกาหลีค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ดังของทางเกาหลีนะคะทำสไตล์เดิมๆค่ะทำสไตล์เดิมๆนะปะมาเดิมๆเลยพี่ขาเดฟๆผ้ายืดๆค่ะ อ่ะมากันต่อค่ะ Biker อย่าหยุดค่ะพี่ค่ะ Biker ค่ะ Biker นี่เป็นไงล่ะ Biker จ้ะ ต่อไปอะไรอีกเนี่ยเอ้ยต่อไปอะไรโอ้ยป้ายสวยป้ายสวยป้ายสวยมากเลยนะไซส์สวยมากเลยพี่จ๋า32จ้ะ32ไซส์ก็สวยสีก็เข้มค่ะเอว32ขาเดฟเดฟพี่เอว32ขาเดฟเดฟนะคะเอว32สวยงามสวยงาม พอได้พวกงานกระดุมก็ ออกหลายตัวอยู่นะเนี่ย ไม่ค่อยได้เปิดนะคะงานดูไบส่วนใหญ่ อ๋อ H&M อีกแล้วอ่ะ H&M อ่ะโอ้โห ดูดิขาเดฟมากเลยพี่ขาเดฟมากเลยนะ ขาเดฟเลยอ่ะ Jack and Jones โอ้โหแบรนด์ดังๆนั้นเลยอ่ะ เนี่ย คือเป็น EURO PANT เหมือนกันพี่แต่ต่างกันแค่ว่าคนละโรงงานกันแค่นั้นเองนะคะคนละโรงงานแค่นั้นนะคะ EURO PANT เหมือนกัน งาน deadstock โอ้ H&M นะคะไง H&M งานใหม่ deadstock ป้ายห้อยค่ะพี่ H&M ป้ายห้อยนะคะ เอว32ยาว34พี่ผ้ายืดค่ะกระบอกเล็ก งานใหม่ป้ายห้อยเลยเอาไปแยกเอานะคะใครรับสอบนี้พิมพ์รับส่งฟรีจ้า อะไรอะทอมมี่โอ้โห ทอมมี่ค่ะทอมมี่ high figure เดนิมทอมมี่ค่ะกระบอกเล็กนะทอมมี่ แจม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  ที่งานกระดุมนะเดฟเดฟนะคะเดฟเดฟนะใครที่ชอบขายแบบพวกขาเดฟขากระบอกเล็กนะคะ นี่เลยนะขาเดฟขากระบอกเล็กนะคะอ่ะ Zara มาอีกแล้วจ้ะพี่จ๋า Zara จ้ะ Zara มาอีกค่ะ สุดๆเลยนะเปิดมาปุ๊บก็ขายได้ทุกตัวนะคะขายได้ทุกตัว ขายได้ทุกตัว งานสวยงานสะอาดนะคะ เจนนี่อีกแล้วอ่ะ โอ้ H&M ได้หลายตัวนะ นี่ตัวนี้ก็งานใหม่อีกแล้วเหรอโอ้โหป้ายห้อยอีกแล้วค่ะพี่ป้ายห้อยอีกแล้วจ้า ของใหม่มือหนึ่งอีกแล้วค่ะพี่ขา นี่เป็นราคาเซลล์ใช่ไหม ราคาที่คุณลดราคานะคะ งานใหม่ป้ายห้อยมาอีกค่ะ อันนี้ H&M อีกแล้วโอ้ H&M อีกแล้ว สไตล์ขาเดิมๆค่ะ H&M อีกแล้วค่ะ เดนิม H&M อีกแล้วนะคะขาเดฟๆค่ะพี่หาขาเดฟๆสไตล์ขาเดิมๆค่ะอุ้ยคุ้มนะเนี่ยแบรนด์ออกเยอะอ่ะ Zara อีกแล้วค่ะเห็นไหม Zara อีกแล้วโอ้โห แบรนด์ได้เยอะมากไซส์ก็สวยค่ะพี่หาไซส์ก็สวยค่ะไซส์สวย โอ้ แบรนด์เยอะมากเลยอ่ะ ลายหินขัดนะคะ นั่น H&M อีกแล้วอ่ะพี่ H&M เยอะมากเลย <laughs> แล้วไซส์คือดีมากเลยค่ะไซส์ดีมากเลยนะขาเดฟนะผ้าแบบสะอาดมากอะ Richland นะตัวนี้เป็นงาน belt หลังนะคะ belt หลัง belt หลังงานกระดุมค่ะพี่ belt หลังงานกระดุมนะ แจ่มว่ะ ตัวนี้ก็งานเดนิมนะ โอ้ได้ H&M เยอะอะ สอบนี้ออก H&M เยอะมากเลยนะ ขาเดฟๆนะคะพี่หาขาเดฟๆนะดูดิ คือสไตล์ก็จะเป็นแนวแบบขาเดิมๆอ่ะ ตัวนี้ Zara ค่ะพี่โอ้ย Zara นี่ก็เยอะนะคะ Zara นี่ก็เยอะมากเลย Zara ตัวนี้เป็นงานกระดุมนะคะพี่งานกระดุมนะ แบรนด์ใช้ได้เลยนะเนี่ยสุดยอดค่ะ งานดูไบก็ไม่ผิดหวังนะ สำหรับลูกค้าที่เน้นขายแบบว่า ขายง่ายขายไวนะคะแล้วก็ เน้นออกไวไม่อยากได้กระสอบใหญ่นะคะเน้นกระสอบเล็กๆก็แนะนำค่ะรหัสนี้60 PCS นะคะก็ประมาณ60ตัวค่ะพี่หา ได้เดฟๆอ่ะเดฟๆอ่ะโคตรเดฟเลยอ่ะดิ เดฟมากแล้วเป็นผ้ายืดค่ะผ้ายืดเดฟๆอ่ะ เนี่ยดูดิงานเดนิมนะคะงานเดนิม ไซส์ก็สวยมากเลยพี่30 32 34มีอยู่แค่นี้ไซส์สวยมากเลยอ่ะ ไซส์โคตรสวยเลย ไซส์สวยมากเลยตัวนี้ผ้าดิบค่ะเอว36นะคะ เนี่ย ยังสวยเลย โอ้โห CK ค่ะพี่หาตัวนี้ป้ายหนังค่ะ CK ป้ายหนังตัวนี้งานเม็กซิโกค่ะ Made in Mexico ค่ะ ป้ายหนังค่ะ CK จ้า สวยงามสวยงามนะคะกระสอบที่2ใครรับพิมพ์รับ2ค่ะจัดราคาโปรโมชั่นนะคะกระสอบที่2ปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะต่อไปอะไรอีกคะเอ้ยอะไรอะไรอะไร Black Label ค่ะ Black Label Black Label จ้ะพี่ สุดๆค่ะสุดๆค่ะสุดๆค่ะ Black Label ค่ะ เนี่ยขาเดฟๆนะคะขาเดฟๆทรงอย่างแบด ขาเดฟๆอ่ะขาเดฟๆแบบ เดฟๆกระบอกเล็กอ่ะ H&M อีกแล้วค่ะพี่หา H&M อีกแล้ว H&M เยอะมากค่ะ งานดีนะคะตูดเป้าเต็มไม่มีขาดนะ งานคือดีมากเลยนะคะ ตัวสุดท้ายมาออกยังมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ L40 นะน่าจะใหญ่สุดในกระสอบนะคะส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเจอเนาะ ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอนานๆนะคะถึงจะหลงมาสักทีหนึ่ง นี่นะอ่ะ EURO PANT กระสอบ ดูไบค่ะใครสนใจรีบแคปรีบแจ้งมาได้เลยนะคะเปิดรีวิวให้ชมกันแล้วนะคะใครสนใจกระสอบดูไบก็รีบแจ้งมาได้เลยนะคะรีบทักแชทมาได้เลยนะแคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะแคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้นะพี่นะแล้วแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยค่ะแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยนะคะอุ้ย ร่วง ใครรับกระสอบที่2นะพี่สอบถามได้เลยนะโอเคเดี๋ยวรีวิวรายการนี้เราขอปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปนะคะพี่ขาไปแล้วสวัสดีค่ะ